ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังวนลูปกับความเจ็บปวดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การเงิน หรือความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะพยายามเปลี่ยนแปลงมันแค่ไหน สุดท้ายก็เหมือนวนกลับมาติดอยู่ที่เดิมอีกครั้ง ในคลิปนี้เราจะพาคุณเจาะลึกเบื้องหลังลูปแห่งความเจ็บปวด ที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ และเปิดเผยวิธีการใช้พลังของ Quantum Awakening เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากลูปชีวิตที่คุณไม่ต้องการ ไปสู่ชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง คุณจะได้เรียนรู้วิธีฝึกจิต ตั้งเจตนาใหม่ เพื่อเปิดรับพลังของจักรวาล เมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นความถี่ภายใน ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างอัตโนมัติ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ที่แท้จริงในชีวิตคุณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณขณะนี้ คือภาพสะท้อนจากส่วนลึกภายในจิตของคุณเอง นั่นคือจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกคือระบบทำงานลึกในใจเรา ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำ ความคิด และการตัดสินใจส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวัน โดยที่เราไม่รู้ตัว มันไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเหตุผลหรือความตั้งใจ เหมือนจิตสำนึก จิตใต้สำนึกทำหน้าที่เหมือนฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่บันทึกทุกสิ่งที่เราเคยเห็น เคยได้ยิน เคยรู้สึก และเคยประสบมาตลอดชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย รวมถึงความเชื่อ ความกลัว ความทรงจำเก่าๆ บาดแผลในวัยเด็ก หรือแม้กระทั่งนิสัยที่เราทำซ้ำโดยไม่รู้ตัว มันทำงานอัตโนมัติเพื่อให้เราประหยัดพลังงานสมอง เพราะถ้าเราต้องคิดทุกอย่างใหม่ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอน เราจะเหนื่อยเกินไป การที่จิตใต้สำนึกทำงานถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งวัน หมายความว่าสิ่งที่เราพูด ทำ คิด รู้สึก ตอบสนอง ล้วนแล้วแต่มาจากโปรแกรมที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนี้เป็นหลัก เช่น เวลาคุณเดิน คุณไม่ได้ต้องสั่งให้ขาแต่ละข้างขยับ ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะมันถูกฝังในระบบของจิตใต้สำนึกแล้ว เช่นเดียวกันกับการตอบโต้ใครสักคนที่พูดจาแย่ๆกับคุณ คุณอาจโต้กลับทันทีโดยไม่คิด หรืออาจนิ่งเฉยก็ได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าจิตใต้สำนึกของคุณเรียนรู้การตอบสนองแบบไหนมานานแค่ไหน เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น จิตใต้สำนึกก็เหมือนระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟน ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาโดยที่เราไม่เห็น ถ้าระบบนั้นมีไวรัสหรือบั๊ก การทำงานทั้งหมดของแอปพลิเคชันจะผิดพลาดไปหมด แต่ถ้าระบบนั้นได้รับการอัปเดตและดูแลดี แอปทุกตัวก็จะทำงานได้ลื่นไหล เหมือนกันกับชีวิตของเรา ถ้าจิตใต้สำนึกเต็มไปด้วยความกลัว ความรู้สึกขาดแคลน หรือความเชื่อจำกัด ชีวิตที่เราใช้จะวนลูปอยู่กับปัญหาเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก อีกตัวอย่างที่ชัดคือการขับรถ ตอนแรกเราต้องใช้สมองคิดทุกอย่าง ใส่เกียร์ เหยียบเบรก มองกระจก แต่เมื่อเราทำซ้ำไปเรื่อยๆ มันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก เราสามารถขับรถโดยไม่คิด ซึ่งนั่นคือพลังของจิตใต้สำนึก มันทำให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องวิเคราะห์ใหม่ทุกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราฝังโปรแกรมผิด เช่น กลัวความล้มเหลว กลัวความรัก ไม่กล้าออกจาก comfort zone มันก็จะกลายเป็นลูปที่เราติดอยู่แบบไม่รู้ตัว ดังนั้นสิ่งที่อยู่ภายในลึกที่สุดของตัวเรา ทั้งความเชื่อ ความคิด และความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองและโลกภายนอก จะค่อยๆ แสดงตัวออกมาเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจคิดว่าชีวิตคือผลลัพธ์ของสิ่งภายนอก เช่น โอกาส โชคชะตา หรือการกระทำของคนอื่น แต่แท้จริงแล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มักมีรากฐานมาจากสิ่งที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกตั้งแต่เด็ก หรือจากประสบการณ์ที่ตกตะกอนจนกลายเป็นโปรแกรมถาวรในระบบจิตใจของเรา ถ้าคนคนหนึ่งเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่เอาแต่พร่ำบ่นว่าเงินเป็นสิ่งหายาก ต้องทำงานหนักสายตัวแทบขาดถึงจะได้มันมา และคนรวยคือคนเอาเปรียบ จิตใต้สำนึกของเขาจะฝังความเชื่อว่าเงินเป็นเรื่องลำบาก ไม่ปลอดภัย และไม่ควรไขว่คว้า พอโตขึ้น เขาอาจพยายามหาเงินมากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยเหลือเก็บ มีปัญหาการเงินอยู่ตลอด ไม่กล้ารับเงินก้อนใหญ่ เพราะรู้สึกไม่คู่ควร ทั้งที่ความสามารถเขาก็มีเต็มเปี่ยม เหมือนกับว่าเขาดึงดูดสถานการณ์ทางการเงินที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ภายใน นั่นคือความรู้สึกที่ไม่คู่ควร เขาถูกกักขังไว้ในความเชื่อที่ผิด ทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่ในลูปเดิมซ้ำๆ หรือในอีกกรณี คนที่เคยถูกทอดทิ้งตอนเด็ก เคยรู้สึกว่าไม่มีใครรัก ไม่มีค่า พอโตขึ้น เขาอาจจะมีแฟน มีครอบครัว หรือมีคนรอบข้างมากมาย แต่ลึกๆ เขาจะรู้สึกไม่มั่นคง และกลัวว่าจะถูกทิ้งอยู่ตลอดโดยไม่มีเหตุผล บางคนถึงขั้นผลักคนดีๆ ออกจากชีวิต เพราะกลัวจะเจ็บปวดก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เขาประสบกับความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวซ้ำๆ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากโชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่เกิดจากภาพภายในที่เขามีต่อตัวเองและโลกภายนอก มันกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเหตุการณ์ตรงกับสิ่งที่ฝังอยู่ข้างใน เราจะเห็นได้จากในสังคม คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แม้จะไม่ได้เรียนจบสูงมาก แต่กลับมีโอกาสดีๆ เข้ามาเสมอ มีคนคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่บางคนที่มีความสามารถไม่แพ้กัน แต่ไม่เชื่อในตัวเองเลย มักโดนมองข้าม หรือพลาดโอกาสสำคัญเสมอ เพราะจิตใต้สำนึกของเขากำลังส่งพลังงานบางอย่างออกไป ที่ทำให้คนอื่นก็รู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมจะรับ เมื่อเรามองลึกพอ เราจะเห็นว่าทุกอย่างที่เราดึงดูดเข้ามา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มักสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเราทั้งหมด โลกภายนอกทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายใน ถ้าภายในเต็มไปด้วยความกลัว ความขาดแคลน ความรู้สึกด้อยค่า ภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นในรูปแบบของสถานการณ์จริง แต่ถ้าเราค่อยๆ เปลี่ยนความเชื่อในจิตใต้สำนึกให้สนับสนุนเราแทน ชีวิตจริงก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น เหมือนเงาสะท้อนในกระจกที่เปลี่ยนไปเมื่อเรายิ้มออกมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญหลายคนถึงบอกว่า ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงภายในก่อน เพราะชีวิตไม่เคยโกหก มันแค่สะท้อนสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ลึกที่สุดออกมาเท่านั้นเอง ก่อนจะไปกันต่อ หากเพื่อนคนไหนต้องการสนับสนุนเรา สามารถคลิกปุ่มขอบคุณได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ หรือหากต้องการสนับสนุนเป็นรายเดือน สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้เลย ทุกการสนับสนุนจากคุณมีความหมายต่อเราอย่างมาก หากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่ากำลังเดินอยู่ในเขาวงกตที่ดูเหมือนไม่มีทางออก เดินไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน เดินย้อนกลับก็วนมาที่เดิมซ้ำๆ เหมือนชีวิตติดอยู่ในลูปของความผิดหวัง ความล้มเหลว ความสัมพันธ์แบบเดิมๆ หรือปัญหาเดิมๆที่แก้ไม่ตก ไม่ว่าจะพยายามเปลี่ยนวิธีคิด หรือเปลี่ยนเส้นทางชีวิตกี่ครั้ง สุดท้ายก็กลับมาจุดเดิม เหมือนมีพลังบางอย่างฉุดคุณไว้อยู่ลึกๆ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะคนส่วนใหญ่ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน และนั่นเป็นเหตุผลที่คุณมาที่นี่ สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณหลุดจากลูปของความเจ็บปวดนี้ได้ คือ Quantum Awakening สิ่งนี้คืออะไร Quantum Awakening คือการตื่นรู้ว่าคุณไม่ได้ถูกขังอยู่ในเขาวงกตนั้นจริง ๆ แต่คุณแค่ถูกปิดบังจากความจริงที่ว่า เขาวงกตนั้นถูกสร้างขึ้นโดยจิตใต้สำนึกของคุณเอง มันเหมือนคุณสวมแว่น วี อาร์ แล้วเข้าใจว่าโลกจำลองตรงหน้านั้นคือของจริง ทำให้คุณรู้สึกติดอยู่ แต่จริง ๆ แล้ว คุณมีพลังที่จะถอดแว่นนั้น และเดินออกมาได้ตลอดเวลา แค่คุณเชื่อว่า คุณคือผู้ควบคุมภาพนั้น ไม่ใช่เหยื่อของมัน การปลดลูปชีวิตด้วย Quantum Awakening ไม่ใช่การเปลี่ยนความคิดแบบผิวเผิน แต่เป็นการปลุกคลื่นพลังงานระดับลึกในตัวคุณให้สอดคล้องกับความจริงในอีกมิติหนึ่งที่คุณมีอยู่แล้ว มันคือการเปลี่ยนคลื่นความถี่ให้สอดคล้องกับภาพฝัน ไม่ใช่แค่มองหาเส้นทางสู่ความปรารถนา เพราะในโลกของควอนตัมสิ่งที่คุณสั่นสะเทือนออกไป สิ่งนั้นกำลังสะท้อนกลับมาหาคุณ ในโลกของความจริง ถ้าเคยดูหนังเรื่อง The Matrix คุณอาจจะจำฉากที่นีโอค้นพบว่าโลกที่เขาอาศัยอยู่นั้นเป็นแค่โลกจำลอง และเมื่อเขากล้ากินยาสีแดงเพื่อตื่นจากโลกจำลอง เขาเริ่มเห็นความจริงว่าเขามีพลังมากกว่าที่เคยคิดไว้ นั่นคือภาพสะท้อนของ Quantum Awakening อย่างแท้จริง เพราะมันไม่ใช่แค่รู้ว่าชีวิตมีปัญหา แต่คือการเห็นเบื้องหลังของปัญหานั้น และเลือกที่จะไม่เป็นทาสของมันอีกต่อไป หรือในหนังเรื่อง Doctor Strange ฉากที่ตัวเอกโดนผลักออกจากร่างกายครั้งแรก แล้วมองเห็นจักรวาลและความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ทุกทิศทาง นั่นคือความรู้สึกของคนที่ตื่นรู้จากคลื่นพลังงานปัจจุบันของตัวเอง เมื่อเขาเห็นว่าโลกไม่ใช่แค่สิ่งที่ตาเห็น แต่คือสนามพลังงานที่ตอบสนองต่อความรู้สึกและเจตนาของเรา การจะเปลี่ยนชีวิตด้วย Quantum Awakening คุณต้องกล้าที่จะทำลายลูปเดิม กล้าที่จะเงียบ และฟังความถี่ภายในของตัวเอง ยอมรับว่าความกลัว ความคิดติดลบ และความเชื่อจำกัด คือคลื่นความถี่ต่ำที่ดึงดูดสถานการณ์เดิมๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ซ้ำแล้วซ้ำอีก จากนั้นคุณต้องเปลี่ยนคลื่นนั้นด้วยการฝึกจิต ตั้งเจตนาใหม่ และรู้สึกให้ได้ว่า คุณคือคนใหม่ในตอนนี้ ไม่ใช่ในอนาคต กระบวนการอาจดูเหมือนนามธรรม แต่มันมีพลังมากกว่าที่คุณคิด เพราะในโลกควอนตัมมีศักยภาพของความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด และมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าคลื่นพลังงานของคุณอยู่ในความถี่ต่ำ เช่น รู้สึกกลัวหรือลังเลสงสัย แต่เมื่อใดคุณเริ่มรู้สึกถึงความมั่งคั่ง ความรัก ความมั่นคง แม้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ โลกภายนอกจะตอบสนองต่อคลื่นใหม่นั้น และดึงดูดสิ่งใหม่เข้ามา แต่ Quantum Awakening ก็มีข้อควรระวัง เพราะการตื่นรู้ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะง่ายในทันที เหมือนการลุกขึ้นจากการหลับไหลในห้องที่มืดมาเป็นเวลานาน เมื่อคุณลืมตา แสงอาจจ้าเกินไป คุณอาจจะมึนงงหรือสับสน คุณเริ่มเห็นบางสิ่งที่เคยซ่อนไว้ในตัวเอง เช่นความกลัว ความไม่มั่นคง หรือความโกรธที่ฝังลึกมาเป็นปี แต่ทั้งหมดนั้นคือของขวัญ คือสัญญาณว่าคุณกำลังปลดปล่อยพลังงานเก่า เพื่อให้สิ่งใหม่เข้ามาแทน Quantum Awakening ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คือประสบการณ์ภายในที่ลึกและทรงพลัง เหมือนการเดินผ่านประตูมิติที่พาคุณออกจากโลกใบเดิมที่ซ้ำซาก ไปสู่โลกอีกใบที่สดใส อิสระ และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วคุณจะพบว่า ลูปที่คุณติดอยู่มาตลอด ไม่ได้มีประตูกั้น มันไม่มีอยู่จริงเลย แค่ความเชื่อในหัวคุณเท่านั้นเอง และคุณคือคนเดียวที่ปลดล็อกมันได้ การจะปลดล็อกชีวิตเดิมไปสู่ชีวิตใหม่ที่คุณปรารถนาได้นั้น คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่ภายในใหม่ การเปลี่ยนคลื่นความถี่ด้วยการฝึกจิต เริ่มจากการยอมรับก่อนว่า อารมณ์ ความคิด และความรู้สึกที่เรามีในแต่ละวัน คือตัวกำหนดคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปสู่จักรวาล เพราะทุกความรู้สึกมีความถี่ของมันเอง ความกลัวอยู่ในคลื่นต่ำ ความขอบคุณอยู่ในคลื่นสูง ถ้าชีวิตคุณวนเวียนอยู่กับความรู้สึกผิดหวัง ความรู้สึกขาดแคลน ความโกรธ หรือความรู้สึกว่าไม่คู่ควร เมื่อคลื่นนั้นถูกส่งออกไป จักรวาลจะสะท้อนกลับมาด้วยสถานการณ์ที่ตรงกับคลื่นนั้นเสมอ เพราะฉะนั้น การฝึกจิตจึงเป็นการเปลี่ยนคลื่นต้นทาง ไม่ใช่การรอให้โลกภายนอกเปลี่ยนก่อน การฝึกจิตจึงไม่ใช่แค่นั่งหลับตา แต่มันคือการฝึกสติ ให้รู้ทันอารมณ์ของตนเองในแต่ละขณะ เมื่อคุณรู้ทันว่า ตอนนี้กำลังรู้สึกขาด กำลังกลัว หรือกำลังโกรธ คุณสามารถหยุดการส่งคลื่นนั้นได้ชั่วขณะ แล้วเลือกใหม่ เลือกเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่สูงกว่า เช่น ขอบคุณกับสิ่งที่มี พอใจกับปัจจุบัน หรือรู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่ยังไม่เกิด ความรู้สึกเหล่านี้คือคลื่นใหม่ และจิตใจคุณจะถูกเทรนให้ส่งมันออกไปซ้ำๆ จนกลายเป็นพื้นฐานใหม่ในจิตใต้สำนึก จากนั้นคุณต้องตั้งเจตนาใหม่ ซึ่งก็คือการกำหนดว่าคุณต้องการสั่นสะเทือนไปในทิศทางใด เช่น ฉันเลือกชีวิตที่มั่งคั่งอย่างมีความสุข ฉันพร้อมรับความรักอันบริสุทธิ์ลึกซึ้ง หรือฉันปลอดภัยในการเป็นตัวตนที่แท้จริง เจตนาไม่ใช่คำขอ แต่เป็นการสื่อสารอย่างชัดเจนว่า คุณจะรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย โดยไม่ต้องรอผลลัพธ์จากสิ่งเหล่านั้นปรากฏชัดในปัจจุบัน การตั้งเจตนาที่แท้จริง จึงต้องมาพร้อมกับความรู้สึก ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำ แต่ตอบสนองต่อคลื่นความรู้สึกที่คุณส่งออกไป และนั่นคือขั้นตอนที่คุณจะรู้สึกเป็นคนใหม่ได้ เพราะทันทีที่คุณเริ่มส่งคลื่นใหม่ จิตของคุณจะเริ่มเชื่อมโยงกับความเป็นจริงใหม่ ความคิดใหม่จะเกิดขึ้น พฤติกรรมใหม่จะตามมา และสุดท้าย โลกภายนอกจะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามนั้น เพราะคุณเปลี่ยนพลังงานต้นทางที่ปล่อยออกมา ชีวิตที่เคยหมุนวนอยู่กับสิ่งเก่าๆ จะค่อยๆ จางหายไป เหมือนคนที่เคยอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับ พอเปิดหน้าต่างเพื่อถ่ายเทอากาศ ทันใดนั้นเอง บรรยากาศและความรู้สึกก็เปลี่ยนไปพร้อมๆ กันทันที ลองนึกถึงเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยถูกพ่อแม่ปลูกฝังมาตลอด ว่าเธอไม่เก่ง และเธอไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ เธอเติบโตมากับความรู้สึกด้อยค่า และพยายามพิสูจน์ตัวเองกับโลกภายนอก ด้วยการทำงานหนัก แต่ก็ยังไม่เคยรู้สึกพอ วันหนึ่ง ชีวิตเธอเริ่มพังทั้งเรื่องงานและความรัก เธอมีโอกาสได้ศึกษาหนังสือเกี่ยวกับพลังงาน จิตวิญญาณและควอนตัม ในตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อ แต่เธอเริ่มลองฝึกสมาธิวันละสิบนาที เฝ้าสังเกตความคิดตัวเอง และเริ่มตั้งเจตนาใหม่ว่า เธอเลือกเชื่อว่า เธอมีคุณค่าในแบบที่เธอเป็น ทุกวันเธอเริ่มฝึกการรู้สึกว่าตัวเองมีความรักอยู่แล้ว เริ่มขอบคุณสิ่งเล็กๆที่มี เริ่มมองตัวเองในกระจก และพูดกับตัวเองด้วยคำที่ไม่เคยพูดมาตลอดชีวิต เช่น ฉันรักเธอ ฉันภูมิใจในตัวเธอ และในเวลาไม่นาน เธอสังเกตว่าคนรอบข้าง เริ่มปฏิบัติกับเธอแตกต่างไปด้วย โอกาสดีๆ เริ่มเข้ามาอย่างไม่คาดคิด และความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่เต็มไปด้วยความเคารพก็เกิดขึ้น โดยที่เธอไม่ได้พยายามวิ่งไล่ตามมันอีกต่อไป เพราะในขณะที่โลกภายนอกยังไม่เปลี่ยน เธอได้เปลี่ยนไปแล้วจากภายใน นี่คือพลังของการเปลี่ยนคลื่นความถี่ เปลี่ยนเจตนา และเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อตัวเอง มันอาจเริ่มจากจุดที่เงียบที่สุด แต่จะสะเทือนออกไปไกลที่สุด จนทั้งชีวิตคุณเปลี่ยนตามอย่างธรรมชาติ เพราะพลังงานภายในของคุณไม่ใช่สิ่งเล็กน้อย มันคือภาษาที่จักรวาลเข้าใจ และตอบกลับมาเสมอ บทสรุป ในชีวิตของใครหลายคน อาจมีช่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในลูปที่มองไม่เห็น ลูปของความเจ็บปวด ความล้มเหลว ความสัมพันธ์ที่ผิดหวัง หรือสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่า ตัวเองไม่คู่ควร ไม่มีคุณค่า และไม่มีทางเลือกอื่นใดต่อไป นั่นไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง Quantum Awakening จะทำให้คุณตื่นขึ้น และทำให้คุณเห็นว่า คุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่แค่การเข้าใจทางทฤษฎี แต่คือประสบการณ์ภายในที่ลึกซึ้ง มันเริ่มจากการฝึกจิต ฝึกสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเองอย่างมีสติ เมื่อรู้ตัวว่าเรากำลังรู้สึกขาด กำลังกลัว กำลังส่งคลื่นความถี่ต่ำ เราหยุดและเลือกใหม่ เลือกที่จะรู้สึกขอบคุณกับสิ่งเล็กๆ รอบตัว เลือกที่จะรู้สึกเชื่อมั่น แม้ยังไม่มีผลลัพธ์ใด ๆ เป็นประจักษ์ สิ่งเหล่านี้คือการเปลี่ยนคลื่นต้นทาง และเมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นพลังงาน ชีวิตจะสะท้อนคลื่นใหม่นั้นกลับมาหาคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไป การตั้งเจตนาใหม่ก็เป็นอีกก้าวสำคัญ มันคือการประกาศกับจักรวาลและตัวคุณเองว่า จากนี้ไปฉันจะเลือกชีวิตแบบไหน แต่เจตนาไม่ใช่แค่คำพูด มันต้องเต็มไปด้วยความรู้สึกที่สอดคล้องกันในขณะนั้น คุณต้องรู้สึกให้ได้ว่า คุณมีมันแล้ว คุณเป็นมันแล้ว แม้ในโลกภายนอกจะยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ตาม เพราะพลังของจักรวาลตอบสนองต่อพลังงานที่คุณส่งออก ไม่ใช่คำที่คุณเอ่ย เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆ จิตใต้สำนึกจะเริ่มเชื่อว่าคุณเป็นคนใหม่ และพฤติกรรมของคุณจะเริ่มเปลี่ยน ความคิดจะเปลี่ยน ความถี่ที่คุณปล่อยออกไปจะเปลี่ยน และผลลัพธ์ในชีวิตจะเปลี่ยนตาม เหมือนคนที่เคยอยู่ในห้องมืดอับลมและแสง พอเปิดหน้าต่าง แสงสว่างและอากาศบริสุทธิ์ก็สามารถไหลผ่านเข้ามาได้อย่างง่ายดาย ทุกอย่างก็ค่อยๆ สดชื่นขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงบังคับ สิ่งที่ทำให้ Quantum Awakening มีพลัง ไม่ใช่เพราะมันมหัศจรรย์ แต่มันคือการทำให้คุณกลับมาควบคุมชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อคุณหยุดวิ่งหนีอดีต หยุดโทษโลกภายนอก และเริ่มเปลี่ยนจากข้างในอย่างมั่นคง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงอิสรภาพอย่างชัดเจน อิสระจากการถูกกำหนด อิสระจากลูปเดิมๆ แล้วคุณจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่เรื่องของการควบคุมทุกสิ่งภายนอก แต่คือการปลดปล่อยทุกสิ่งที่ติดค้างอยู่ภายใน มันคือการเปลี่ยนพลังงานของความรู้สึกเล็กๆ ในทุกวัน ให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตที่คุณปรารถนา และมันจะไม่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลหรือความเข้าใจล้วนๆ แต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณรู้สึกได้จริงว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว และนั่นคือหัวใจของ Quantum Awakening ไม่ใช่เพียงการเข้าใจ แต่คือการเป็น การฝึกฝนที่จะกลับมารู้สึกมีพลังจากข้างใน เมื่อคุณนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว ไม่รู้อนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไร แต่ยังรู้สึกถึงความรัก ความมั่นใจ และความสมบูรณ์ในตอนนี้ แค่ตรงนั้นชีวิตใหม่ของคุณก็เริ่มต้นแล้ว ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่เมื่อทุกอย่างพร้อม แต่คือเดี๋ยวนี้ที่คุณตื่นรู้ว่าคุณคือผู้สร้างความเป็นจริงของตัวเองตลอดมา และวันนี้คุณเลือกใหม่ได้เสมอ ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้ หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และส่งต่อให้กับคนที่รัก และหากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ที่เกี่ยวกับจิตวิทยา การพัฒนาตนเองและจิตวิญญาณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ในอนาคต ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอพลังจักรวาลจงสถิตอยู่กับทุกท่าน